มาต่อใน EP ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเมเปิลเหลืออีก 2 ตัวนะครับเมเปิลมาทำตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับของ The Sun นะครับที่ทำอย่างเป็นทางการนะครับ ก่อนหน้านั้นได้ทำที่ งานหงแดงโลกเมื่อปีที่แล้วไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เมเปิลตัวแรกที่ทำอย่างเป็นทางการจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้สูตรวิธีการบ่ม และก็วิธีการทำที่ พัฒนาจากเดิมขึ้นมานะครับ งั้นเดี๋ยวไปดู feeling ของเมเปิลตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นป้ายดำนะครับ 423 นะครับ ถ้าเป็นเมเปิลผมจะปรับมาใช้เป็นป้ายดำนะครับงั้นเดี๋ยวไปดู feeling ของมันกันว่าเมเปิลตัวนี้ออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ออกสบายนะครับเมเปิลตัวนี้ เหลือๆเลย ออกชิลมากครับ ออกนุ่มๆเลยนะครับ ขาทำงานดีมาก เนี่ยนะครับ สปริงไม้ดี power ไม้ดี เห็นไหมครับว่าออกแรงไม่ได้มากเลย power เหลือมาก ก็สำหรับเมเปิลด้ามนี้นะครับก็เป็นไม้ที่ออกง่ายนะครับอันนี้จะเป็น สูตรอย่างเป็นทางการนะครับของการทำไม้เมเปิลนะครับแล้วก็วิธีการเก็บการบ่มนะครับก็อันนี้จะเป็นทางการแล้วก็เมเปิลนี่ จริงๆแล้วทางเดอะซันไม่ได้รับทำนะครับแต่ว่า พอดีได้เมเปิลที่ดีก็เลยมาลองทำดูนะครับสุดท้ายแล้วก็ ออกมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ทำยากด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเมเปิลทำยากมากนะครับที่จะให้ไม้ออกมาได้ดีแล้วก็ power ดีสปริงตัวดีนี่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับมันต้องมีการเลือกไม้ที่ถูกต้องด้วยนะครับอ่ะงั้นไปดูเมเปิลอีกตัวหนึ่งนะครับไปดูกันเลยครับ นะครับก็มาต่อเมเปิลตัวที่2กันนะครับเมเปิลตัวนี้ก็จะใช้ประดู่ลายไฟนะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับใช้ประดู่ลายไฟ แทนตัวสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์เป็น 911 นะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเขาต้องการไปโชว์นะครับก็เลย ทำในลักษณะที่เอาไว้โชว์แต่แทงได้เช่นเดียวกันนะครับงั้นไปดู feeling ของมันกันว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แล้วก็ยิงเลเซอร์เอา จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นด้ามกลม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ลอง power มันสักนิดหนึ่ง ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ 12 ตัวนะครับ 12 ตัวที่ออเดอร์มาจากMr.Albert นะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากำหนดค่าทุกอย่างมาให้หมดเลยนะครับ stiffness อะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ว่าแต่ละตัวความยาวเท่าไหร่นะครับ หัวเท่าไหร่สเปคเป็นยังไงนะครับ stiffness เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้อีกทีที่ท้ายคลิป ก็ขอบคุณมากนะครับ Mr.Albert ที่เชื่อในเดอะซันนะครับ แล้วก็ให้ผมได้ดูแลออเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นออเดอร์ที่เยอะกว่านี้อีกนะครับ มาจากมาเก๊านะครับตอนนี้เดี๋ยวไม่กี่วันผมจะส่งแล้วนะครับ แล้วก็ที่มาจากมาเก๊ากำลังผลิตอยู่นะครับ 20 ตัว ถือว่าเป็นออเดอร์ที่ค่อนข้าง big และก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยนะครับอันเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีใน ล็อตของ คนมาเก๊านะครับ ก็หากใครนะครับที่อยากจะให้ผมดูแลอยากขึ้นไม้กับเดอะซันนะครับ หรือว่าค่ายผมเองนะครับ ก็ add ไลน์ balltrp นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิว ไม้คิว และอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า